การนำเงาไปใช้ประโยชน์
เนี่ยเพิ่งจะเที่ยงวันเองนี่ทำไมฟ้ามืดอย่างเนี้ย เสียงเคาะกะละมัง ปี๊บถังดังมากมาจากข้างนอก เอ๊ะ เสียงอะไรกันเนี่ย คุณตาคุณยายเคาะปี๊บถังกะละมังหม้อกันทำไมเหรอครับ
ราหูอมดวงอาทิตย์ไปแล้ว เห็นไหม ฟ้ามืดไปหมด ต้องเคาะไล่สิ่งชั่วร้าย สิ่งชั่วร้ายออกไป สิ่งชั่วร้ายออกไป
ราหูเหรอฮะ ไล่สิ่งชั่วร้ายเหรอครับ ฟ้ามืดเหรอฮะ แต่ถ้ามีแสงพื้นที่มืดที่แสงส่องไม่ถึงอย่างเงี้ยก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงาที่ดร.ปราดเคยสอนไปหรือเปล่านะ
แล้วน้องๆล่ะครับ คิดว่าราหูการขับไล่สิ่งชั่วร้ายและฟ้ามืดจะเกี่ยวข้องกับการเกิดเงาหรือเปล่าครับ อย่าเพิ่งสับสนกันนะครับน้องๆ เราสามารถนำความรู้เรื่องการเกิดเงามาไขข้อสงสัยได้ครับ การนำความรู้เรื่องเงามาใช้ประโยชน์มีหลายอย่างเลยนะครับ ที่เราเห็นกันได้ในชีวิตประจำวันก็เช่น การกางร่มตอนกลางวันเพื่อบังแดด การหลบร้อนอ่านหนังสือใต้ต้นไม้ หรือจะนำมาใช้เพื่อความบันเทิงอย่างการแสดงหนังตะลุงที่นำตัวละครมาเชิดด้านหลังจอ แล้วใช้แสงสว่างส่องให้เกิดเงาบนจอ ผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าจะเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินไปตามเรื่องราวที่ตัวละครแสดง การฉายหนังกลางแปลงก็ใช้ประโยชน์จากการเกิดเงาด้วยเช่นเดียวกันครับ หรือแม้กระทั่งการนำความรู้เรื่องเงามาใช้ประโยชน์เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ อย่างที่เจมส์กำลังสงสัยอยู่เรื่องสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาก็ได้ครับ
ด็อกเตอร์ครับ อยู่ไหมครับ ราหูคืออะไรครับ ทำไมท้องฟ้ามืดตื้อๆเลยครับ เกี่ยวข้องยังไงกับสิ่งชั่วร้ายครับ แล้วมันใช่เรื่องเงาหรือเปล่าครับ
อ้าวเจมส์ใจเย็นๆนะ ถามมาซะหลายคำถามด็อกเตอร์ตอบไม่ถูกเลย
ขอโทษฮะ งั้นคำถามแรกนะครับ ทำไมฟ้าตอนกลางวันแบบเนี้ยถึงมืดได้ล่ะฮะ
ท้องฟ้าที่กำลังมืดอยู่ตอนนี้ก็เพราะว่าเกิดสุริยุปราคานะเจมส์ คนสมัยก่อนเชื่อว่าราหูที่เป็นตัวแทนของสิ่งไม่ดีจะมาเอาพระอาทิตย์ไปเลยต้องเคาะเสียงดังไล่ให้ราหูคายดวงอาทิตย์ออกมา
สุริยุปราคาเหรอฮะ คุ้นๆจังฮะ คืออะไรกันแน่อะ
ก่อนจะรู้จักสุริยุปราคา เจมส์ต้องเข้าใจก่อนนะว่า สุริยุปราคาคือ สุริยคราสเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่โลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ขณะที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลก แล้วโคจรมาบังดวงอาทิตย์ทำให้เงาของดวงจันทร์ตกลงมากระทบบนโลก
เกี่ยวกับเรื่องเงาจริงๆด้วยฮะ
เกี่ยวแน่นอน เพราะเงาของดวงจันทร์นี่แหละทำให้คนบนโลกเห็นดวงอาทิตย์มืดไปชั่วขณะหนึ่ง พอโลกไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ เราจึงเห็นท้องฟ้ามืด
เรามองเห็นสุริยุปราคาบนโลกได้จริงๆหรอครับ
ได้สิเจมส์แต่เราไม่ควรมองด้วยตาเปล่านะ ต้องใช้แผ่นฟิล์ม 3-4 ชั้นซ้อนกัน ลองหยิบแผ่นฟิล์ม 3-4 แผ่นทาบแล้วมองท้องฟ้าข้างนอกตอนนี้สิ
เห็นสุริยุปราคาจริงๆด้วยฮะ พระอาทิตย์ค่อยๆมืดลงแล้วค่อยๆสว่างขึ้นครับ มีราหูอมพระอาทิตย์แล้วมีราหูอมพระจันทร์ไหมครับด็อกเตอร์
มีสิ เราเรียกจันทรุปราคาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจันทรคราสหรือที่คนโบราณเขาเรียกราหูอมจันทร์
ผมขอเดานะครับ ถ้าสุริยุปราคาทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์มืดชั่วขณะหนึ่ง จันทรุปราคาก็ต้องทำให้เราเห็นดวงจันทร์มืดชั่วขณะหนึ่งใช่ไหมฮะ
รู้จักสังเกตและคิดหาคำตอบดีมากเลยเจมส์ถูกต้องแล้ว จันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งเกิดที่ดวงจันทร์ โลก และดวงอาทิตย์ โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน คล้ายกับการเกิดสุริยุปราคา แต่ตำแหน่งของดวงจันทร์จะอยู่ด้านหลังของโลก พอดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้ามายังบริเวณเงาของโลก คนบนโลกเลยเห็นดวงจันทร์มืดชั่วขณะหนึ่ง
เรามองเห็นจันทรุปราคาตอนกลางคืนใช่ไหมครับ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยน่าตื่นเต้นจังเลยนะครับ ขอบคุณด็อกเตอร์มากครับที่ช่วยให้อธิบายให้เจมฟัง
เห็นเจมส์ขยันสงสัย ไม่เข้าใจก็ตั้งคำถาม ด็อกเตอร์ก็ยินดีช่วยหาคำตอบอยู่แล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
กิจกรรมนี้ไม่ยากเลยนะครับน้องๆ แค่อ่านคำถามแล้วกดเลือกคำตอบจากในภาพให้ถูกต้องครบถ้วนทุกคำตอบ ใครพร้อมแล้วเริ่มทำกิจกรรมได้เลยครับ ได้เวลาสรุปเนื้อหากันแล้วนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปสรุปพร้อมกันเลยครับ การนำความรู้เรื่องเงาไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวัน อย่างการกางร่มเพื่อบังแดด การอ่านหนังสือใต้เงาต้นไม้ หรืออาจนำไปใช้ประโยชน์เพื่อความบันเทิง เช่น การแสดงหนังตะลุง การดูหนังกลางแปลง และเพื่อให้เราสามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆในธรรมชาติให้เข้าใจได้มากขึ้น เช่น การเกิดสุริยุปราคา และการเกิดจันทรุปราคา หลังจากเรียนรู้และทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวเพื่อทบทวนความรู้กันนะครับน้องๆ
ฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ข้อ 1 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการนำเรื่องเงาไปใช้ในชีวิตประจำวัน การหลบฝนใต้ต้นไม้ การแสดงหนังตะลุง การกางร่มตอนกลางวันเพื่อบังแดด การหลบร้อนใต้ต้นไม้เพื่ออ่านหนังสือ
ถูกต้องค่ะ
ข้อ 2 ในการแสดงหนังตะลุง ถ้าต้องการให้เงาของตัวละครมีขนาดค่อยๆเล็กลงควรทำอย่างไร นำตัวละครวางใกล้ฉาก นำตัวละครเข้าใกล้แหล่งกำเนิดแสง นำตัวละครออกห่างจากแหล่งกำเนิดแสง นำตัวละครวางกึ่งกลางระหว่างแหล่งกำเนิดแสงกับฉาก
ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ ลองดูอีกทีนะคะ
ใช่แล้วครับ
ข้อ 3 ปรากฏการณ์ธรรมชาติในข้อใดที่เกี่ยวข้องกับการเกิดเงา การเกิดรุ้ง การเกิดฝนดาวตก การเกิดหลุมอุกกาบาต การเกิดจันทรุปราคา
ถูกต้องครับ
ข้อ 4 ชาวอียิปต์โบราณใช้ประโยชน์จากเงาในเรื่องใด ใช้บอกเวลา ใช้บอกอุณหภูมิ ใช้บอกฤดูกาล ใช้บอกปรากฏการณ์ธรรมชาติ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ข้อ 5 ขณะที่นักเรียนกำลังเล่นอยู่ที่สนามหน้าบ้าน แล้วสังเกตว่าเงาของตัวเองหดสั้นอยู่ใกล้กับเท้า แสดงว่าเวลาในตอนนั้นน่าจะเป็นเวลาใด 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 18 นาฬิกา 24 นาฬิกา
เยี่ยมไปเลยค่ะ เฉลย
ข้อ 1 การกางร่มเพื่อบังแดด การหลบร้อนใต้ต้นไม้ และการแสดงหนังตะลุงนั้น ล้วนแต่เป็นตัวอย่างของการนำความรู้เรื่องเงาไปใช้ประโยชน์นะครับน้องๆ
ในการแสดงหนังตะลุง หากเราต้องการให้เงาของตัวละครมีขนาดค่อยๆเล็กลง ก็ต้องนำตัวละครออกห่างจากแหล่งกำเนิดแสงครับ
ข้อ 3 การเกิดจันทรุปราคา และการเกิดสุริยุปราคา เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอันเนื่องมาจากหลักการของการเกิดเงาครับ ข้อ 4 ชาวอียิปต์โบราณใช้ประโยชน์จากเงาในเรื่องของการบอกเวลาครับ ข้อ 5 หากสังเกตเห็นว่าเงาของตัวเองหดสั้นอยู่ใกล้กับเท้า แสดงว่าเวลาในตอนนั้นน่าจะเป็นเวลาเที่ยงวันหรือ 12 นาฬิกาครับ
น่าตื่นเต้นจังเลยนะฮะ ความรู้ที่ได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ เพื่อนๆอย่าลืมหมั่นหาความรู้และทบทวนบทเรียนอยู่เสมอด้วยนะครับ แล้วกลับมาเรียนรู้วิทยาศาสตร์สนุกๆไปพร้อมๆกับเจมส์ได้ใหม่ในคาบต่อๆไปนะครับ